ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะ ตัวใหม่มาแล้วนะครับผมนะก็คือตัว Cyno เราเองตุลาการสนธยานะครับผมนะ มาพร้อมกับนะ นี่ Staff of the Scarlet Sand นะครับผมสร้างสรรสร้างเสียนะ Scarf of Scarlet Sand อันนี้ผมก็เลือกเป็น Staff เลยนะหอก Cyno นั่นเองนะ ก็จะมาเปิดตัวของ Cyno กันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิด Cyno กันนะครับผมนะ Cyno อยู่ทะเลทรายใช่ไหมจะบอกว่าผมยังไม่ได้เปิด map เลยนะอย่าไม่ได้เปิด map เลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด map ทะเลทรายไปเปิดใน map ทะเลทรายก่อนแล้วกันนะ พาน้องไปอยู่ทะเลทรายนะ เผื่อว่าจะใจดีนะ เอา Cyno มาให้เราบ้างนะครับผมนะ
参る。行こう。
มีทางปีนง่ายๆไหมเอ่ย
いざ。行こう。
ก็คือ ของ Cyno คือเพิ่งมา map นี้ด้วยนะ ก็คือเป็นตัวที่เอาจริงๆ เป็นตัวที่ผมรอตั้งแต่ teaser แรกเลยอ่ะ Cyno มา teaser แรกของเกมเลยใช่ไหมล่ะ ก็คือมาตั้งแต่ teaser แรกของเกมอ่ะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
ก็ นะฮะ ก็ เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอน้องเขาอะนะ
行こう。はっ。よっ。
ก็ไม่อยากให้น้องทำให้เราผิดหวังนะ ก็มาเร็วๆหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ
いざ。
วันนี้จะไปถึงไหม เอาวันนี้จะไปถึงไหม อันนี้บอกไงก็โคตรคนดอง quest นะฮะ
行こう。
ดอง map ด้วยนะ
風の流れる方へ。
เราไปเปิด อันนี้เลยดีกว่านะ ไปเลย เราเข้าแบบคนเถื่อน
はっ、それ。行こう。
เปิดวาร์ปนี้ก่อน เพื่อ Cyno ของเรา การเดินทางที่แสนยาวไกล อุนังอี มีปลาไหลทะเลทรายด้วยอะเหรอ อยู่นู่นอยู่นู่น
いざ。
ดึงดึงไปได้ไหมดึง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  อยู่นู่นน่ะ
せい。
ここだよ。
อุ้ยทรายสวยมาก เพิ่งสังเกต เฮ้ยเดินแล้วทรายเป็นจุดด้วยเอ้ยดีดีดี
お
ขอแค่เพียงไม่เสียความดีงามของเธอไปโลกทั้งใบจะเปิดทางกับเธอเองนะจ๊ะ เอาไปหาจุดเปิดดีกว่า อยู่ในทะเลทรายแล้วนะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
ไปแบบทะเลทรายนี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วกันสุดลูกหูลูกตาอย่างเงี้ย เพราะทะเลทรายนี้ต้องไปทางโน้นใช่ไหม เดี๋ยวมันจะนานไปแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ใจเย็นจ้ามาเปิดกาชาใหญ่ๆจ้า
お
โอเคตรงนี้แล้วกันนะ โอเคก่อนที่เราจะไปเปิดเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็คือผมตั้งไว้ว่าถ้าผมไม่หลุด Cyno เนี่ยผมจะเปิด หอกให้น้องนะแต่ถ้าเกิด หลุดนะ ก็คือจะเปิด Cyno อยู่ดีแต่อาจจะไม่เปิดหอกให้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องอยากได้หอกน้องต้องออกมาโดยไม่หลุดนะจ๊ะนะ Cyno นะ นี่นะครับผมไปดูประวัติกันก่อนเลยนะเพราะประวัติของผมมีอันนี้5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ55ใช่ไหม55 54นะ54ต้อง53สิ53 53โลผ่านไปนะเพราะเหลือ20โลก็ พิจิเลตแล้วส่วน อาวุธนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ตั้งแต่ธนูเยหลานะ9ก็ประมาณ45ใช่ไหม ไม่ใช่45สิต้อง41นะ8 5 40 41นะครับผมธนู41นะก็ประมาณ20โลเหมือนกันนะ20โลพีที่เลทั้งคู่เลยนะแต่ ก่อนอื่นนะเราไปดูตัวของติงนารี่กันก่อน ไม่รู้จะเข้าหรือยังนะ เนี่ยตู้ถาวรเนี่ยเข้าแล้วติงเข้าแล้ว ไอตัวเนี้ยผมจำได้ว่าผมไม่ได้เปิดนานแล้วอ่ะเพราะผมรอติงไง เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเยอะอยู่นะ10หน้าใช่50ประมาณ4 50ประมาณ47ใช่ไหมแต่ผมว่าน่าจะเกิน47ด้วยที่จริงเพราะฉะนั้นเราจะเปิดอันนี้ไปก่อนเลยนะ ไม่ทองนะอันนี้47ก็คือขอโคเล่ไม่ก็ติงนารี่เพราะว่ามันขึ้นเข้าอ้าวเฮ้ยโดริยังไม่ได้เลยดีดีดี ดีดีดีโดริคือยังไม่ได้เลยนะ คือโดริยังไม่มีนะข้ามไปนะฮะ ดีดีออกมาไม่ซ้ำดีนะ up level นะ มาอันนี้น่าจะการันตีน่าจะ ยังอีกเหรอเฮ้ย โอเค แต่ว่าเราไล่แววติงนารี่แล้วนะ ชงอายุน มีโคเล่ไหม โกเล่ โกเล่เดซึโกเล่ โกเล่โกเล่ แล้วอีกลูกเดียวเราก็เอาให้หมดไปเลย โอเคนะ มาถึงเวลาของ Cyno ของเราแล้วนะครับผมนะ ที่บอกไปเราประมาณ อีก20ใช่ไหมเราก็จะเปิด10ไปเลยนะ เท่าไหร่นะ <laughs> ลืม2 7 8 9 10 11ไม่ใช่11ดิ เนี่ย11 55 53 53 63ยังอ่ะ ขอแคนเดนซ์นะ63 64ไอ้53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63โอเค63ได้แคนเดนซ์ตามที่หวังแล้วนะครับผมนะ3เราจะเปิดทีละโลนะ64 65ยัง66ขอมาก่อนพิตตี้ได้ไหม67 68โอ้น่าจะ pity เลยใช่ไหมเนี่ย69นะ69แล้ว69อ่ะ70 71นะ โอ้ ไม่ pity เลยนะขอแคนเดนอีกตัวหนึ่ง คุกกี้72 73 73แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว74ใกล้แล้ว pity เลยแล้ว ฮะ โอเคม่วงแคนเดนซ์ไหม อ้าวคุกกี้หนึ่งตัวโอเคโอเค75 pity แล้วเดี๋ยวมาแล้วมาได้ไหม ยังนะ76นะ76แล้ว76 76เริ่มหลุดละ77นะ มาแล้วขออย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด เอ้ยโอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรอ่ะติงดารี่ถือว่าหลุดได้ติงดารี่คืออ่ะ ไม่เปิดติงดารี่แล้วก็ออกมาตอนนี้อ่ะ หลุดนะจ๊ะเพราะฉะนั้น Cyno ไม่ได้หอกนะจ๊ะหนูไม่ได้หอกแล้วนะจ๊ะตอนนี้นะหนูหมดสิทธิ์หอกแล้วนะ ศูนย์นะครับตอนนี้ศูนย์นะตอนนี้ศูนย์นะ มา10 โล10แคนเดนตัวที่ เดี๋ยวพอเปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่อันที่
もっと聞きたいなら
ติงนารี่โผล่มาเฉยเลยยะ
リンゴをちょうだいよ。
ไประหว่างเทือกเขาแล้วกัน เราไปหาแบบไป เอเลไมต์ไหมไปหาเอเลไมต์ตรงไหนมีเอเลไมต์ เพราะใน preview Cyno มาหาเอเลไมต์อะไรเนี่ย แมงกะป่องเหรอ เราไปหาเอเลไมต์ดีกว่าเอเลไมต์อยู่ไหน อันนี้เป็นถ้ำเหรออ๋อไม่ใช่ น่าจะเป็นแค่ ตึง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  ไปหาเอเลไมต์ ให้ Cyno ของเรามาเร็วๆ ที่เราผ่านไป10 โลเลยนะ สรุปหลุดนะจ๊ะ อุ้ยนะ ถ้าหลุดอย่างเงี้ยขอเร็วๆได้ไหม นี่พอดีเลยมา 20มา โอ้ ไม่มานะ คุคิ 30มา อ๋อไม่ อย่าเล่นพิตตี้ได้ไหมอ่ะเอาหอกอีก40 โลผ่านไป คุคิมาบ่อยมากอะตอนนี้คุคิมานำแล้ว50แล้วนะ50แล้วนะ50แล้วนะ โอเค รู้แล้ว ก็คือในตู้เนี่ยยังไม่เต็มสักตัว โหเอาจนแบบนึกจนได้อ่ะ60อ่ะ มาก่อนได้ไหมมาก่อน เนี่ยอันนี้มาแน่นอนแล้วแต่ขอแถมได้ไหม2ตัว โอเค62 63 64 5 6 7 8 9โอ้ไม่แถม แม่งตัวมากเลยอ่ะโอ้โห เหลือ พอสำหรับการันตีหนึ่งเนาะ รอบหน้านะฮะ <laughs> นะ Cyno นี้ ทำร้ายจิตใจจริงๆนะ ถามว่าเอาขั้วมารีนี่ไม่อยากได้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปนะฮะ Cyno หนูอัมพี่รุดเลนะเพราะฉะนั้นหนูไม่ได้หอกนะจ๊ะ นะ หนูจะไม่ได้หอกนะ แต่พี่ก็อยากจะให้หนูมีหอกเหมือนกันนะเนี่ย นะเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้แคนเดน กลุ่มดาวไซยุปลดไปเลยแล้วกันได้มาอีก2ก็หมดไปประมาณโอ้ยเยอะนะ ติงนาหลี ติงนาหลีโผล่มานะจ๊ะ อันนี้ได้แค่1ดาวแคนเดน คุกกี้นี่มาบ่อยนะแต่ได้ฟรี3เองเหรอ โคเล่ไม่ออกมาเลยเดี๋ยวโคเล่จะ อยู่ในตู้จริงหรือเปล่า นี่นะ ถ้าอัพเพิ่มต้องใช้สกายลับเรามีแค่3ตัวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยหาที่หลังนะฮะ ลองไปไล่เก็บตามพื้นนะเขาบอกอยู่ตามพื้นนะ ไล่กันทั่วแมปเลยทีเดียวนะฮะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวของ Cyno นะฮะก็รุนเลทได้ของตินารีมานะเสียใจ ไม่ ก็มีธาตุไม้แล้ว <laughs> มีธาตุไม้แล้ว5ดาวนะ ไปว่ากะว่าจะเก็บไว้เปิดคูซานารีนะก็เดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกันนะจ๊ะถ้า ชาติหน้ามีถ้า เหรียญหน้ามีจริงเนี่ยพี่จะเปิดธนูเอ้ยหอกให้นะจ๊ะรอบนี้มันมากับธนูไงพี่ก็อยากได้ธนูอยู่เลยนะ แต่ไม่รู้จะเอาไว้ใครใช้ไง นะพี่กลัวหลุดเลทด้วยนะ หลุดเลทพี่ก็โอ้เสียเยอะเลยนะ เนี่ย20,000นะฮะ ก็ ตีไปมา50ใช่ไหมเพราะอันนี้มัน เปิดไป10ที่เผลอ โอเคไม่ออกเพราะฉะนั้นอดจ้ะอด เสียงไหมเสียงไหม เสียงล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่เสียงนะไม่เสียงนะเก็บไว้นะให้เทพไม้ของเรานะ Cyno เป็นไฟฟ้านะมีหอกเจดอยู่แล้วนะเดี๋ยวให้น้องใช้หอกเจดแล้วกัน หนูเล่นตัวเองนะจ๊ะ โอเคนะผมก็รับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับกาชา Cyno นะครับความเกลือนะติงนารีมานะอุตสาห์ฆ่ามาก็ยังออกมาอีกนะ Cyno ของเรา1ตัวนะครับผมนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะจ๊ะ
行動するんだ、旅人よ。
อยู่ตรงนั้นก่อนนะ
失われた紙片が
สำหรับคืนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
僕たちを待っている。
ไปแล้ว